สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาพบกันกับช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ เราได้มาพูดคุยกันนะคะ กับไอดอลของเราที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาร่วมแบ่งปัน มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ไปปรับใช้ ให้ชีวิตนั้นมีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ ทักทายสมาชิกทุกท่านนะคะ ทั่วโลกก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ส่งหัวใจกันทุกวันเลยนะคะ ส่งความรักแล้วก็ความปรารถนาดีไปยังคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราจะต้องรักษานั่นก็คือใจของเรานะคะ รักษาใจของเราให้มั่นคง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นั่นก็เป็นแหล่งแห่งความสุข และก็ความสำเร็จอีกหนึ่งหนทางนะคะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ได้มีโอกาสมารู้จัก แล้วก็มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ จนเกิดแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะทำทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญสมาธิภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วตอนนี้เองชีวิตของไอดอลของเรานะคะ ท่านนี้ก็มีความสุขแล้วก็เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะร่วมพูดคุยแบ่งปันแชร์เรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชมใน Zoom ได้รับฟังกันค่ะ ขอต้อนรับค่ะ แพทย์หญิงกมลณัช วิวัฒน์พงศ์กิจ แพทย์ประจำบ้านคุณหมอคลินิกเวชกรรม ผู้ช่วยพระอาจารย์วิชาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ดี โอ ยู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกนะคะ พี่หมอ พี่หมอจอยนะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ ทีนี้ต้องถามก่อนเลยว่าแพทย์ประจำบ้านคุณหมอคลินิกเวชกรรม ตรงนี้นี่อยู่ตรงไหนคะ คลินิกนี้
เอ่อ เปิดที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อยู่ตรงธัญบุรี จังหวัดปทุมนี้ค่ะ
อืม อืม ก็อยู่แถวๆบริเวณจังหวัดปทุมธานีนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของผู้ช่วยพระอาจารย์วิชาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ดี โอ ยู โอ้โห เป็นถึงผู้ช่วยพระอาจารย์นี่รับหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ก็ตามนักศึกษาเข้าไลน์กลุ่มค่ะ แล้วก็บันทึก เอ่อ เลคเชอร์ ตามเข้าไลน์ call สัปดาห์ละครั้ง บันทึกการสนทนาไลน์ call ผลการปฏิบัติ แล้วก็คำแนะนำจากพระอาจารย์ แล้วก็แจ้งกำหนดการการเรียนการสอนต่างๆ การบรรยายสรุปติวสรุปค่ะ
อืม โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เป็นหน้าที่ในการทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสมาเรียนรู้เรื่องราวดีๆ ในส่วนของวิชาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ ทีนี้ต้องถามพี่หมอจอยก่อนเลยว่าตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อเริ่มเข้าวัดตอนอายุ ยี่สิบหก ค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด แล้ว มาจากครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง เอ่อในวัยเด็กนี่ก็คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน เราก็ปิดเทอมอยู่บ้านคนเดียว เป็นเด็กที่จิตใจใฝ่ดีตั้งใจเรียน
อืม
สอบติดโควต้าคณะแพทย์มสว
ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนก็ใฝ่ฝัน คิดว่าตัวเองเนี่ยได้เป็นหมอก็คงจะมีความสุขแล้ว
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเรายังมีสิ่งที่แสวงหาต่อไป พออายุ ยี่สิบสาม ได้ไปใช้ทุนปีแรกอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบล
ค่ะ
แล้วก็ปีต่อไปไปอยู่โรงพยาบาลประจำอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม
ค่ะ
ทีแรกไปเนี่ยก็มีแพทย์ทั้งหมด ห้า คน แพทย์ใหม่ สาม ผู้อำนวยการหนึ่ง แล้วก็จ้างมาช่วยตรวจ โอ พี ดี อีกหนึ่งคน อยู่ไปอยู่มาก็เหลือแค่สองคนอ่า
อืม โอ้
อยู่กับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง
อืม
ทีนี้เราก็ผัดกันอยู่เวรวันเว้นวัน วันหนึ่งทำงาน
ค่ะ
เจ็ดโมงเช้าถึง
โอ้โฮ
ห้าโมงเย็น อีกวันหนึ่งก็ทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โฮ
ถ้าอยากกลับกรุงเทพก็ผัดกันอยู่เวรสามวันรวด
โอ
ทีนี้บางวันก็โดนตามถึงตีสี่
้
หกโมงเช้าลาวอร์ด ไปตรวจ โอ พี ดี ทำหมันผ่าตัดไส้ติ่ง เอ่อ ดูห้องฉุกเฉิน บางวันก็ตามชันสูตรศพนอกโรงพยาบาล
โอ้โฮ ดูเป็นงานที่
ก็เป็นงานที่
หนักมากเลยนะคะพี่หมอ
ต้องต้องตื่นตัวตลอดเวลาเลย
ในตอนนั้น
แบบต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมาก
อืม ๆ ค่ะ
ก็จะนอนไม่พอข้าวเช้าไม่ได้กิน
โอ้
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เคยป่วย กลางคืนปวดท้องก็ตามให้คนข้างบ้านช่วยพาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
เราก็รู้สึกสงสารว่า
อืม
เอ่อ ลูกเรียนจบหมอแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ดูพ่อแม่
ไม่มีเวลาดูแล อืม
อ่า เสร็จแล้วเพื่อนผู้ชายเนี่ยเขาอยากไปงานกีฬาสาธารณสุขที่กรุงเทพขอลางานเจ็ดวัน
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าถ้าไปเราจะลาออก
ค่ะ อ๋อ <laughs> คือยื่นคำขาดเลยว่า
<laughs>
ฉันไม่ให้เธอไป <laughs>
เป็นคนที่ พูดจริงทำจริง
ค่ะ
เอ่อ เพื่อนเขาอยากไปเขาก็ไม่คิดว่าเราจะลาออก
เออค่ะ
อ่าเรา เราแบบอัดอั้นตันใจมานานแล้วก็เลยออก
อ
ออกืก็มาเปิด
ม
เอ่อ มา มาสมัครคลินิกความงามและผิวพรรณ ก็คิดว่ารายได้ดีเดือนละเกือบแสน ได้แต่งตัวสวยๆ
ค่ะ
มีรถเก๋งหนึ่งคัน
อืม
แล้วก็วันหยุดไปกินอาหารหรูๆไปเที่ยว
ค่ะ อันนั้นความสุขหรือเปล่าคะพี่หมอ
ปรากฏว่ามันก็
<chuckles>
มันก็ไม่มีความสุข เพราะว่าเราอยากจะมีเวลาพักกว่านี้ และเราคิดว่าเงินของเราน่าจะมีค่ามากกว่าเอาไปเที่ยวหรูๆปีละครั้ง
อ๋อ อืม อะไรทำไมทำไมทำให้พี่หมอคิดแบบนั้นคะว่าเงินของเรามันน่าจะมีค่ามากกว่า
เอ่อสิ่งที่
เอา เอาเงินไปซื้อรถหรู ๆ หรือว่า ซ ซื้อสังคมดี ๆ ซื้อชีวิตดี ๆ อะค่ะ
คือ คือเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีความสุขอยู่ แล้วก็มีช่วงวันศุกร์เนี่ยต้องไปตรวจตรงแถวคลินิกใกล้วัดเทพลีลาไปจอดรถตรงนั้น
อืม
ก็เห็นคนเขามาถวายสังฆทานกัน
อ๋อ
รู้สึกว่าอยากมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้าง แต่ไม่เคย ไม่เคยทำ
ค่ะ โอ้ แล้วมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไง เห็นบอกว่าชีวิตภายนอกที่อย่างที่พี่หมอเล่ามามันไม่มีความสุข เริ่มแสวงหาและสิ่งที่อยากจะมีความสุขก็นึกถึงบุญ ทีนี้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
คือพอพอจากตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราไม่มีความสุขและเราคิดว่าอาจจะต้องไปทำธุรกิจอะไรอย่างอื่น
อืมค่ะ
ก็เลยไปร้านหนังสือไปดูเกี่ยวกับธุรกิจทำอะไรดีทำอพาร์ตเมนต์ทำอะไรไหมก็ไปเจอหนังสือชื่อความสำเร็จที่มาจากพระพุทธเจ้าเขาก็แนะนำว่าถ้าจะทำธุรกิจเนี่ยมีบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
ค่ะ
เนาะให้ทำทานอย่างถูกวิธีโดยการถวายสังฆทานทอดกฐิน
ค่ะ
รักษาศีลห้าและศีลอุโบสถแล้วก็นั่งฌานสมาธิในนั้นก็จะแนะนำอย่างนั้นเราก็หาว่าวัดไหนเนาะที่เขาแบบถวายสังฆทานมีการกล่าวคำถวายไม่ถวายเป็นถังแบบนี้ก็พบว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยสะดวกสุดใกล้บ้านด้วยแล้วก็ได้ถวายช่วงเพลเพราะว่าสามีจะตื่นสายมาที่นี่สะดวกสุดเลยก็ก็เลยได้มาที่นี่
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็คือจริงๆแล้วไม่ได้มีกัลยาณมิตรที่เป็นตัวเป็นตนคือมาเองแต่ว่าเราเราสังเกตสังเกตจากคนแถวบ้านเนี้ยบางทีเขาทักทายญาติเขาไปวัดพระธรรมกายมาเอาบุญมาฝากนะ
ค่ะ เออ อืมค่ะ
ได้นั่งสมาธิเห็นองค์พระแล้วมีความสุขจังเลย
เออค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่ามันมันสะดุดใจอ่าก็ก็เก็บไว้
อืม ก็เลยอยากที่จะมาศึกษาเพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าพี่หมอชอยคือ
ค่ะ
walk in เข้ามาในวัดพระธรรมกายเองเลย ถูกต้องไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็พอปีห้าสี่เนี่ยเราเห็นว่าน้ำท่วมเราก็มาย้ายมาอยู่คลินิกตรงตรงใกล้วัดหัวมุมถนนคลองสาม
ค่ะ ค่ะ
ตื่นมาเห็นพระมากั้นกระสอบทรายคือไม่รู้ว่าท่านมากันกี่โมงแต่ตื่นมาก็เห็นท่านทำละทำงานจนถึงเย็นเลยถึงแบบหกโมงครึ่งถึงเย็น
อืม
เราก็รู้สึกประทับใจว่าเออท่านทำงานเป็นระบบระเบียบท่านมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเวลาเราไปวัดเราก็เห็นว่าท่านมีความสงบเสงี่ยมมีความสำรวมค่ะ
ค่ะ อืม ก็เลยรู้สึกเกิดภาพประทับใจเกิดขึ้นในสิ่งที่พระได้มีโอกาสมาเรียกได้ว่ามาดูแลช่วยเหลือ
ค่ะ
เอ่อ ชุมชนในแถวแถวคลองสามใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วจากนั้นพี่หมอจอยศึกษาต่อหรือว่าได้มีโอกาสมาศึกษาคำสอนเพิ่มเติมแล้วนำคำสอนเนี่ยไปปรับใช้ให้ชีวิตมันมีความสุขยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อให้ชีวิตก็คือที่ที่แรกเนี่ยเราก็เป็น เป็นคนที่แบบนิ่งๆเฉยๆไม่ได้แสดงอารมณ์อะไร พอถึงวัยทำงานแล้วเนี่ยงานมาโหลดเยอะเนี่ยแฟนแนะนำว่าเราต้องรู้จักแสดงอารมณ์บ้างไม่ใช่เฉยคนอื่นเขาจะได้รู้
อืม ค่ะ
อันนี้มันก็เหมือนเหมือนจะได้ผลตอนแรกเนาะเหมือนคนเขาสนใจ ทีนี้ไปไปมาเนี่ย ทำให้เราแบบกลับตัวไม่ทันแล้วติดเป็นนิสัยต้องมาฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเอง
อืม ค่ะ
อย่างเรามาเรียนธรรมจักรเนี่ยของ ดี โอ ยู พระอาจารย์ท่านเทศเรื่องอริยสัจสี่ทำให้หมอเนี่ยไม่โฟกัสอยู่กับความทุกข์ แต่ฝึกมองไปว่าทุกข์จากอะไรเกิดจากตัณหาตัวไหน
ค่ะ
กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา
อืม
แล้วเราก็ละอุปทาน ขันธ์ห้าเนาะละอุปทานขันธ์ห้าความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนลง
อืม
ทุกข์นั้นก็จะคลายลงค่ะ
อืม
ซึ่งเราต้องแบบว่าคิดพิจารณาในสัจธรรมนี้ ต้องมีสติแล้วก็หมั่นพิจารณาเนืองๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล ดังนั้นกิเลสเนี่ยจึงขึ้นขึ้นลงลงต้องอาศัยฟังธรรมบ่อยๆค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีโอวาทของหลวงพ่อที่ที่ประทับใจเป็นโอวาทนำนั่งสมาธิก่อนนอน ท่านบอกว่าก่อนจะหลับตานอนเนี่ยให้พิจารณาว่าในวันนี้และวันพรุ่งนี้เราได้เพิ่มเติมคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวเองมากเพียงใด
ค่ะ อืม
เรามีความอดทนกอบด้วยจิตเมตตามากเพียงใด ตรงนี้ทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าการที่เราใช้คติเนี่ยมันเป็นการเก็บกดอารมณ์บางทีมันเอาไม่อยู่
ค่ะ
อ่าต้องเป็นขันติที่ประกอบด้วยเมตตาด้วยใจจึงจะสงบร่มเย็นค่ะ
อืม โอ้ อันนี้ดีมากเลยที่บอกว่าขันติที่ต้องประกอบ เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าฉันก็อดทนแล้วนะ ฉันก็อดทน อดทนแล้ว แต่บางทีมันอดทนจนอดกลั้น แล้วมันก็เลยรู้สึกเครียดเกินไป แต่อย่างที่พี่หมอจอยบอกว่าต้องปรับใน
ค่ะ
ในตั้งแต่เริ่มต้นเลย ปรับเรื่องของการรู้จักว่าความทุกข์นั้นคืออะไร ปรับจิตใจ ปรับพฤติกรรม จนมันสามารถปรับให้ตัวเองมีความสุขได้ ถูกไหมคะพี่หมอ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเห็นบอกว่าเรื่องของการที่ เอ่อ มีในปี ห้าห้า ใช่ไหมคะ ที่มีปัญหาประสบปัญหาเรื่องของการเงิน แล้วก็ เอ่อ พี่หมอบอลเนี่ยที่เป็นคู่ชีวิตเนี่ยประสบกับอุบัติเหตุด้วย ตอนนั้นอยากให้พี่หมอได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามัน เอ่อ เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าพลิกข้อคิดยังไงบ้างคะ
คือตอนนั้นเนี่ย เรามีคลินิกสองแห่ง แล้วก็เกิดความคิดว่าอยากจะทำห้องเช่า เพราะว่าคือเรามีลูกแล้วอยากให้มีรายได้เสริมสำหรับลูกด้วย
อืม
ก็ไปกู้เงินกู้ธนาคารด้วยกู้คุณแม่ด้วย แต่แล้วรายได้มันไม่กลับมาเท่าเดิม แถมหมอบอลก็ขับรถพลิกคว่ำตกคลองเนาะแต่ว่าคนน่ะไม่เป็นอะไร
อืม
แต่คุณแม่เนี่ยเป็นคนขี้วิตกกังวลมาก แล้วก็ไปดูหมอดูมาอีกว่าเดี๋ยวหมอบอลจะไปมีผู้หญิงอื่น
โอ้โฮ
แม่ทวงเงินแล้วก็กดดัน
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบ เออคืนคืนเงินเท่าที่มีอยู่อ่ะคืนให้แม่ไปก่อน แล้วก็ เคยได้ยินหลวงพ่อท่านบอกว่าเวลามีความทุกข์ไม่ต้องไปบอกใครให้บอกกับหลวงปู่
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็เลยไปร้องไห้กับรูปหลวงปู่บอกท่านว่าหนูไม่ไหวแล้วขอให้ท่านช่วยค่ะวันรุ่งขึ้นผู้ประสานงานก็โทรมาชวนไปพนาวัดช่วงสงกรานต์บอกว่าไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็พอไปเราได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์อารักษ์ค่ะ
ค่ะ
ทำให้มีกำลังใจขึ้นมากว่าเมื่อมีความทุกข์แล้วเนี่ยอย่าท้อแท้นั่งหงอยเศร้าซึมคนนั่งสมาธิจะเป็นผู้ที่มีกำลังใจไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อเราทำบุญใหญ่ขึ้นก็ต้องขยายฐานแห่งบุญเมื่อเราทำบุญน้อยลงก็ไม่เพียงพอจะรับสมบัติธุรกิจก็จะประสบปัญหา
อืม อืม
ค่ะ กลับจากพนาวัดก็คือขยันสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำทุกบุญโดยที่เราไม่คาดหวังผลตอบแทนที่มันจะกลับมาก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายผ่อนบ้านผ่อนรถค่าเทอมลูกทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไรไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อืม คือรู้จักมาปรับที่ใจของเราไม่ให้กังวลกับความทุกข์ แล้วก็ทำให้ถูกหลักวิชา นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมควบคู่กันไป ทีนี้อยากจะถามถึงเรื่องของน้องกฐินบ้างว่าพี่หมอจอยอะค่ะมีวิธีในการดูแลน้องยังไง
ค่ะ
แล้วก็สอนให้น้องได้มีโอกาสมารู้จักธรรมะ หรือว่ารู้จักวัฒนธรรมชาวพุทธ หรือว่าวิถีความเป็น เอ่อ ชาวพุทธยังไงบ้างคะ
คือ ก็อาศัยว่าเราเนี่ยดู DMZ หลวงพ่อท่านแนะนำอะไรเด็กๆจัดโครงการอะไรสำหรับเด็กๆเราก็นำอันนั้นมาให้ลูกทำถึงแม้ว่าลูกจะยังไม่ได้เข้าเรียนเราก็เอามา ว่ากิจกรรมเด็กเนี่ยควรจะทำอะไรให้เขาทำแล้วเราก็ให้ของขวัญอ่าหรือว่าอย่างแบบการที่เราให้เขาฝึกสวดธรรมจักรแบบเนี้ยเขาเขาสวดได้เราเราก็สอนไปท่อนนึงอย่างนี้
อืม
ทำได้ก็ป้อนไอติมคำหนึ่งแบบนี้ค่ะเด็กจะไม่อะไรมากขนมนิดๆหน่อยๆเธอก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วอาจจะเป็นด้วยว่า เราทำอะไรเธอก็อยากทำ เธอเห็นเราทำเรียน ดี โอ ยู เธอก็อยากเรียนด้วยสวดธรรมจักรเธอก็สวดตามได้เฉยเลยแล้วก็งงๆเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้น้องกฐินกี่ขวบแล้วคะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องกฐินที่พี่หมอจอยพยายามที่จะปลูกฝังน้องมาตลอดมันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อายุสิบขวบแล้วค่ะก็คือ ในในความเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนนี้คือว่าเขารู้เรื่องมากขึ้นเนาะรักคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นแล้วก็ไม่เอาแต่ใจมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแต่ว่าอาจจะมีปัญหาไปตามวัยเพราะว่าเขาเริ่มเป็นวัยรุ่น
อืม
เริ่มติดมือถือติดเกมแต่ว่าก็ยังเกรงใจเราอยู่เราควรไปนั่งสมาธิก็ยอมนั่งแต่ก็ต้องคอยมองว่าเอ๊ะเป็นยังไงเราก็ต้องคอยให้กำลังใจต้องต้องบิวอารมณ์อยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะไม่ไม่งั้นเขาก็จะไม่ไม่อินไปกับเรา
อืม ค่ะ อื มคือเรื่องของวัยก็มีผลต่อการดูแลเด็กๆใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราปลูกฝังสิ่งต่างๆให้กับน้องเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะซึมซับแล้วเวลาเราเวลาน้องโตขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดคุยได้ปรับความเข้าใจได้เพื่อที่จะให้เอ่อเขามีโอกาสได้ศึกษาธรรมะเพิ่มเติมไปในแต่ละวันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเห็นบอกว่าน้องกฐินนี่ชอบมาทำหน้าที่ในการถือดอกไม้
ค่ะ
เวียนประทักษิณพาสาธุชนเนี่ยทำหน้าที่ตรงนั้นอยากให้พี่หมอจอยได้พูดถึงบรรยากาศการพาเด็กๆหรือว่า คนที่นอกจากนอกจากพี่หมอจอยจะพาน้องกฐินมาแล้วเนี่ยค่ะยังมีเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมด้วยตรงนี้ภาพบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าเป็นเป็นทีมเด็กๆที่รู้จักกันในแผนกยุวชนต้อนรับหลวงพ่อค่ะก็รวมตัวกันมามาช่วยถือพานเอ่อมีคุณพ่อน้องดาวธรรมเนาะเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำตรงนี้ค่ะนอกจากที่มีเด็กๆแล้วเนี่ยคือเรียกว่าจุดประสงค์อะอยากให้มากันเป็นครอบครัว อ่ามีมีมีพ่อมีแม่พ่อมาช่วยถือธงแม่ถือพานลูกก็ถือพานเด็กจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งซึ่งตรงนี้นี่ก็จะมี เอ่อหลวงพี่หลวงพี่การแล้วก็ พระพระอาจารย์หลวงพี่ชานาหลวงนาชานาท่านเป็นหัวหน้าอีกทีนึงค่ะ
อืมพาเด็กๆมาทำหน้าที่
ก็มามาต้อนรับท่านนะคะเด็กๆก็มาต้อนรับด้วยมาสร้างบรรยากาศด้วย
ค่ะ เป็นยังไงพอเราเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นกับกิจกรรมที่แบบเด็กๆมามาอยู่ในวัดมาทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะพี่หมอคิดว่ามันจะส่งผลดียังไงกับเด็กๆกับครอบครัวเขาบ้างอะคะ
ค่ะก็คือน้องเขาก็จะมีทีมอ่ะเขาเรียกว่าเขาเขารักกันผูกพันกันเขาจะมีเพื่อนมาวัดด้วยกันเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาแปลกในสังคมบางบางบ้านเนี่ยก็คือแบบว่าพี่ที่เขาอยู่ต่างประเทศเขาก็จะบอกว่าเพื่อนเพื่อนเขาอะบอกลูกว่า แม่เธออะแปลกเธอโดนแม่บังคับหรือเปล่าก็คือว่าเขาเขาจะไม่มีเพื่อนในวัยเดียวกันที่มาวัดเหมือนกันแต่ว่าลูกของเราเนี่ยก็คือกับเด็กๆเนี่ยจะเข้มแข็งมันเป็นทีมที่เข้มแข็งถ้าเราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆค่ะ
อืม อืมคือสร้างสังคมเอ่อเรียกได้ว่าเป็นสังคมดีๆให้กับลูกของเราว่า ลูกของเราจะมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยเกื้อกูลกันในการที่จะประคับประคองไปในเส้นทางที่มันถูกต้องแล้วก็ดีงามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมตรงนี้ดีมากๆเลยทีนี้อยากถามพี่หมอจอยเรื่องของเอ่อ ดี โอ ยู ที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าเอ่อเป็นผู้ช่วยพระอาจารย์ในส่วนของวิชาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแสดงว่าพี่หมอจอยเนี่ยรักในการสวดมนต์แล้วก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าได้พาน้องกฐินสวดมนต์บ้างการสวดมนต์นะคะพี่หมอจอยสำหรับพี่หมอจอยแล้วมันมีความสุขหรือว่ามันมีผลที่ดีเกิดขึ้นยังไงกับตัวพี่หมอจอยแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ก็คือ เริ่มแรกเนี่ย เรียกว่าเรารักหลวงพ่อเนาะทุกความปรารถนาของหลวงพ่อเราก็อยากจะทำให้สำเร็จท่านบอกว่าอาสวดให้ได้กันภายในสองเดือนก่อนก่อนทำเนื้อมนต์เราก็สวดนะเราก็บอกแฟนว่าต้องสวดให้ได้คือส่วนใหญ่ใครๆก็จะบอกว่ามันสวดยากสวดไม่ได้หรอกนะเราก็บอกสวดได้สิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วลูกเขาก็มาฟังตามเขานอนเขาก็เป็นคนที่นอนหลับยากเขาก็จะจะได้ไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ของบทสวดก่อนที่เขาจะหลับก็จะเป็นแบบนี้ประจำ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนตรงเรื่องของ สิ่งที่ได้ จากการสวดก็ยังยังมีอีกก็คือว่าน้องกฐินนี่ อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นเด็กที่ เขาเด็กๆเขานั่งสมาธิดีเขาก็จะเห็นอะไรแปลกๆประหลาดประหลาดเขาจะเห็นดวงแก้วเห็นองค์พระนี่เราโอเครับได้แต่ว่าบางทีเธอเห็นแบบเอ๊ะนั่นอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วเธอก็พูดเองเออเองว่าอ๋อผีเปรตแล้วขับรถไปแล้วก็แบบเออเสียวสันหลังว่าพอ
อืม อืม
ตกกลางคืนเธอหลับไปสามทุ่มห้าทุ่มเธอกรี๊ดทุกคืนทุกคืนแล้วก็ว่าเอ๊ะเธอเป็นอะไรไปมาเธอก็บอกว่าเธอเธอแบบว่าเขามาเรียก
<laughs> ค่ะ อืม อืม
แล้วก็แบบร้องตัวสั่นเหงื่อแตกเขามาเรียกแล้วก็ ไปไป คือแบบมันมันแก้ไม่หายเนาะแล้วก็ไปมีคนชวนไปวัดปากน้ำ
ค่ะ
ให้แม่ชีทวีพรท่านช่วยก็หายไปสามเดือนกลับมาเป็นอีก
อืม
เราก็เกรงใจท่านไม่กล้าไปหาอีกก็ไปเขียนใบแก้โรคหย่อนตู้ทุกอาทิตย์ไปหย่อนตู้ทีก็หายไปสามวันกลับมาเป็นต่อหายสามวันกลับเป็นต่อแต่เรามีเวลาแค่อาทิตย์เดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยเขามีวิทยุสวดธรรมจักร
ค่ะ
เราเอามาเปิดที่บ้านอยู่ๆหายไปเอง
อืม
หายไปเองคือเราเปิดทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงลูกลูกไม่กรี๊ดตั้งแต่เมื่อไหร่เราไม่ทันรู้ตัว
อืม
เราก็พอพอวิทยุเสียผ่านไปประมาณปีสองปีวิทยุเสีย ผ่านไปอีกหกเดือนหลังจากวิทยุเสียกรี๊ดใหม่เป็นอีกแล้วนึกไปนึกมาเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วพี่พี่อุบาสิกาบอกว่าเอ้ยจอยน้องพี่ก็เป็นเปิดบทสวดธรรมจักรเลยเราก็นึกได้เออใช่ตอนนั้นหายไปเพราะว่า
อืม
เราเปิดวิทยุทั้งวันทั้งคืนนี่วิทยุเสียกลับมาเป็นก็แบบเออมันมันเป็นอะไรอีกแบบนึงซึ่งซึ่งมีผล
มันมีผลเนาะ ค่ะ
แล้วคือลูกถามลูกอยู่ลูกบอกว่าแต่ก่อนนะคือลูกก็ไม่ไม่อยากให้เปิดลูกรู้สึกว่าหนูนอนไม่ค่อยหลับเขาบอกว่าเปิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ข้างนอกเขาหลับแต่ข้างในเขาไม่หลับ
อืม
เป็นประมาณนี้เขาบอกว่าข้างในมันสวดอยู่
อืม
ก็คิดว่าการการที่สวด ธรรมจักรตลอดเนี่ยช่วยคุ้มครองให้เขาปลอดภัยจากสิ่งต่างๆด้วย
โอ้โฮ โอ้ สุดยอดเลยฟังแล้วก็ขนลุกเลยเนาะ เห็นบอกว่าที่บทสวดเนี่ยนะคะ ที่เราสวดกันเนี่ยมันมีอานุภาพมากมายขนาดนี้คือพี่หมอจอยพิสูจน์กับตัวเองแล้วกับครอบครัวแล้ว ทำให้น้องกฐินเนี่ยสามารถที่จะ
อ่า
เอ่อ เรียกได้ว่าหายจากความกลัวต่างๆได้ด้วยเพราะอานิสงส์ของมนต์นั่นเองนะคะ ทีนี้ต้องมาถามถึงเรื่องของการที่เมื่อพี่หมอจอยได้มีโอกาสมาวัดแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เวลานี้เนี่ยชีวิตก็ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่หมอจอยบ้างคะ
เอ่อ วัดพระธรรมกายก็ทำให้หมอได้ค้นพบการใช้ชีวิตได้อย่างมีสมดุลและมีความสุขค่ะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่แสวงหามานาน หมอได้ค้นพบแล้วว่าการเป็นคนเรียนเก่ง เป็นหมอที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญ
อืม
หรือว่าเรารวยมีเงินกินเที่ยวหรูๆก็ไม่ทำให้เรามีความสุขได้เลย
ค่ะ
แต่ในวันนี้เรามีชีวิตที่ได้สมดุล ได้ทำทุกสิ่งที่เรารักไม่มากไปไม่น้อยไปเปิดคลินิกเล็กๆ ทำอาชีพแพทย์ที่เราถนัด ทำงานมีพอกินพอใช้ควบคู่กับทำงานอดิเรก อย่างที่บอกว่าเป็นผู้ช่วยพระอาจารย์ดูแลนักศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นกายสิทธิ์ปกป้องช่วยงานวัด
อืม
ช่วยถือพานเวียนประทักษิณ ได้ถวายทานภัตตาหารอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา มีเวลาพักผ่อนนอนหลับ แล้วเราก็มีเวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ เรามีเวลาอยู่กับครอบครัวคนที่เรารัก แวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรเราก็ได้ใช้เวลาว่างทำสิ่งที่ชื่นชอบ เราได้ไปหอฉันไปเจดีย์ไปห้องปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เรารู้สึกว่านี่เป็นชีวิตที่ใช่ และไม่ว่าเราจะทำหน้าที่การงานอะไร หากเป็นชีวิตที่ประกอบด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขค่ะ
อืม นะคะ โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยดูจากภาพนะคะ คุณพี่หมอจอยเนี่ยจะพาน้องกฐิน แล้วก็พาพี่หมอบอลเนี่ยมาสั่งสมบุญกันอย่างต่อเนื่องเลย ตอนนี้ชีวิตครอบครัวมีความสุข ถ้าให้เทียบความสุขระดับไหนก่อนหน้านี้กับตอนนี้เนี่ย ความสุขมันพัฒนาขึ้นบ้างไหมคะพี่หมอจอย
ก็เรียกว่า เราเราเราไม่ไม่ทะเลาะกันเลย
อืม
คืออย่างตอนที่เรามีเงินเยอะๆเนี่ย เงินเดือนเดือนละเกือบแสน แฟนก็บอกว่าเรามีเงินขนาดนี้ทำไมเรายังทะเลาะกันเรื่องเงินอีก
อืม
<laughs> ก็คือในตอนนั้นคือแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน มันแบบว่าเหมือนเธอเอาเปรียบเราเราแบบแบบว่ารู้สึกแบบว่าเอ๊ะมันไม่มันไม่แฟร์อะไรแบบเนี้ยแต่ณตอนนี้คือเหมือนแบบว่าเออเราเราต่างช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเราเกรงใจกันเราก็มีศีลเรารู้บาปบุญคุณโทษอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นเลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อืม อืม ทั้งๆที่มีเงินก่อนหน้านี้แต่ความสุขก็ไม่ได้เท่านี้ นี่แหละคือชีวิตที่มันมีความสุขเพิ่มขึ้นจากการได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะนะคะสำหรับข้อคิดค่ะตอนนี้ที่พี่หมอจอยได้ยึดถือในการดำเนินชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไร
ใช่
แล้วก็เป้าหมายในอนาคตมีอะไรบ้างคะ
ธรรมะที่ยึดถือเป็นหลักก็คือการทำหน้าที่กัลยาณมิตร เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะ เพราะว่าวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวิชาชีวิตที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ แล้วก็ต้นแบบชีวิตที่ดีที่สุดนั้นเป็นอย่างไร ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร ต้องทำอย่างไรชีวิตจึงจะมีคุณค่าสูงสุด ดังนั้นเนี่ยโลกนี้จึงต้องการกัลยาณมิตรค่ะส่วนเป้าหมายในปัจจุบันก็คือจะทำทุกบุญที่ได้รับโอกาสค่ะ ควบคู่ไปกับการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ส่วนเป้าหมายในอนาคตก็คือการไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม ดังนั้นก็เลยต้องฉลาดในการที่จะแปรเปลี่ยนทุกสิ่งที่เรามีให้เป็นบุญ มีทรัพย์เราก็ทำบุญด้วยทรัพย์ มีกำลังกาย เราก็ไปเวียนประทักษิณไปถือพาน ไปช่วยจุดประทีปไปเป็นกายสิทธิ์ถ้ามีความรู้เราก็นำความรู้นั้นมาช่วยงานเป็นอาสาสมัคร ดี โอ ยู ค่ะ
อืมนะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ วันนี้พี่หมอจอยได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบครบทุกรสเลยทั้งในเรื่องของในหน้าที่ของการงานที่ความสุขในการตอบโจทย์ในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการได้มีโอกาสมาฟังธรรม แล้วก็เรื่องของการดูแลเลี้ยงลูกนะคะ ว่าทำยังไงเด็กๆถึงจะสามารถอยู่ในเส้นทางแห่งความดี แล้วก็มีวัคซีนที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองจากเรื่องราวไม่ดีต่างๆนานา โอ้โห วันนี้ครบถ้วนเลยนะคะ พี่หมอจอยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณนะคะ แพทย์หญิงกมลณัชญ์ วิวัฒน์พงศ์กิจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นะคะ คุณผู้ชมใน Zoom นะคะ วันนี้เอ่อเห็นมีทักทายมาเป็นภาษาจีนด้วยนะคะ เราโกอินเตอร์ไปถึงประเทศจีนแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าสมมติว่าพิมพ์เป็นภาษาไทยมาได้นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้จะคอมเมนต์มานะคะ ก็พิมพ์กันเข้ามาเลย หรือว่ารายงานว่าอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง รับชมจากที่ไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้แล้วนอกจากใน Zoom ในช่องทาง Zoom ผ่านทาง ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องสำนักสื่อ DMZ นอกจากนี้ยังมีเพจนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้มาติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ของ Zoom Idol นะคะ ซึ่งก็จะอัปเดตในเรื่องของแขกรับเชิญในแต่ละวันนะคะ ว่าเป็นใครยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีเรื่องของข้อคิดของแขกรับเชิญที่เป็นไอดอลของเราในแต่ละท่านว่าแต่ละคนนั้นมีข้อคิดอะไรในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ความสำเร็จรวมไปถึงค่ะเพจนี้นะคะ เปิดเพื่อที่อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสสนทนากันนะคะ ผ่านทางช่องทางทางข้อความกันก็ได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าส่งเรื่องราวดีๆของ ไอดอลคนต่อไปเข้ามาได้เลยนะคะแนะนำกันได้นะคะว่า ใครที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เหมาะสมที่จะมาเป็นไอดอลให้เราได้รับชมเรื่องราวดีของพวกเขานะคะรวมไปถึงค่ะช่องทางผ่านทาง YouTube นะคะก็สามารถที่จะไปชมรายการย้อนหลังได้นะคะในช่อง DMZ C ก็คือ Zebra นะคะก็ search หาได้เลยก็สามารถไปทบทวนเทปต่างๆเผื่อบางครั้งเนี่ยเราอยากที่จะไปเก็บเรื่องราวประเด็นดีๆของ Zoom Idol ของเราในแต่ละท่านเนี่ยนะคะก็ไปฟังย้อนหลังกันได้แบบครบถ้วนเต็มที่เลยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ